รับเข้าสู่รายการวีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Minecraft 0.11.1 ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนการทำ spawn monster กัน ความเดินต่อที่แล้ว หลังจากที่เรา ตายท่ามกลาง spawn monster ซึ่ง spawn monster นั้นอยู่ไกลจากบ้านมาก เดินไปประมาณ1 นาทีกว่าถึงจะถึง เพราะฉะนั้น กรณีพิเศษปิดโหมด monster แล้วก็ขุดเตียงไปเราจะไปเซตที่นั่นกัน เลย ต้องรีบไปก่อนของหายอ่ะ คือ
รอตู้เดียวมา
ก่อน มันคือตรงนั้นมันจะมี spawner ผมก็เอาของออกมาจากหีบหมดแล้วเกลี้ยงเลย มาจากหีบหมดเกลี้ยง โอเคเริ่มเลย ไปให้ด่วนเลยด่วนด่วน แต่ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง โอเค อัปเดตเกี่ยวกับ item กันแล้วกัน ไม่เอาดีกว่าแต่ค่อยเล่าเรื่องอัปเดต วิ่งก่อนละที่นี้ไม่สนอะไรแล้ว ไหนเอา เอาไม่ใช่ทางตันเอาไปไหนไปไหน เอางง งงเลยแป๊บหนึ่ง ด้านบนโอเค นี่ไง อีก monster แล้วไปเข้าไปได้ไหมเนี่ย เนี่ยนะที่ผมจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ปักไฟ แต่คือมันปักไม่ทันมันเยอะไป เข้าใจ
ยังมีของเลอะอีก
ซึ่งตอนนี้ก็เราอยู่ในยุคเหล็ก เอามีคนอยากมาร่วมรายการ โอเคเราจะเริ่มภารกิจแล้วที่ มันเกิด แต่เรามองไม่เห็น ของเต็มตัวไปหมดเลย ฝากอะไรไว้ดี ก่อนอื่นแล้วเราจะ
ซึ่ง
เอาหีบก่อน เอาไปเก็บของเกี่ยวกับ monster ใส่รองเท้าด้วย ซึ่ง skin ผมก็เป็นอย่างนี้ skin ใหม่เลยไม่ใช่สตีฟเหมือนกับ 0.9.4 แล้ว เอาละทักทายเพื่อนหน่อย ไหนไหนโอเค เดี๋ยวกินครับ นี่ครับเป็นไง skin ใหม่ อันนี้นี่โอเคเริ่มต่อ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้แสงสว่าง เพิ่มต้องมีแสงสว่างเพิ่ม สี่ทิศสี่ทาง ซึ่งที่ขุดของก็ นั่นไงพูดไม่ทันขาด โอเคเราต้องรีบไปเอาที่ขุดกันใหม่แล้ว
จบการสนุกนี้สวัสดีครับ
อย่าหมวน มีนาทีแบทเลยแบท คือช่วงนี้มันมี สิ่งมีชีวิตหลายอย่างเพิ่มขึ้น 1สรามไฟ
Yes
2
Yes
ค้างคาว 3ปลาหมึก 4
มา
แมงมุมพิษ
มาแหละ
5ก็คืออะไร
มา
ไม่ใช่
มีมาด้วย
ไงนะ
มีแม่ขาวพองแล้วก็มีมา
เมื่อไหร่จะมืด ซึ่งนี่คือหลุมดักสัตว์ฮะอะไรก็ตามที่หล่นมันนี้ผมจะฆ่ามันหมดเลย มันเป็นสัตว์เลี้ยงผมสวัสดีสบายดีไหม โอ้สบายดีครับ ตอนนี้ผมว่ามันฝรั่งของเจ้านายน่าจะโตแล้วนะครับ จริงด้วยมันฝรั่ง โตแล้ว มันจะปลูกยังไงดี โอเครับรองว่าเราต้องเอาทรายไปทำกระจกที่นั่นแน่นอน ฉะนั้นเราจะขุดทรายจากตรงนี้กันเลย
ไอทำบ้าน
ตรงนี้ด้วย ท่านผู้ชมไม่ต้องกอก็ได้นะระหว่างนี้ผมจะเล่าการอัปเดต เราจะทำเป็นกระจกแผ่นดีกว่าหรือไม่เอาแต่มันยืนได้
ยายจะขูดอยู่
จะขุดอะไรบางอย่างจะทำกระจก ไม่มีบล็อกดินไปเอาบล็อกดินในบ้าน รู้สึกว่าฟาร์มเห็ดจะยังไม่โตถึงที่นะ ดอกไม้เพียบ ดูสิเอาอะไรดี ที่ขุดเหล็กเลยดึกไม่เอาที่ขุดหินหรอ เฮ้ยนี่อะไรใช้สูตร น่าจะใช่นะ แต่เราไม่ใช้เราเป็นคนไม่ก่อ ส่วนนี้คือเหมืองมรณะ ตอนนั้นผมลงไปขุดแร่แล้วเครื่องค้าง พอเครื่องหายค้างปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นโอ้โหของหายมาทั้งตัว diamond redstone lapis ท่านผู้ชมก็เคยเจอประสบการณ์ ของมีค่าอาหารกัน เอามันเผาดีไหมนะ ไม่ต้องเอาไปเผาหรอกมั้งเดี๋ยวมันหายแล้วจะได้เก็บใหม่ได้ ขนมปังเจใน spawn monster เก็บไว้ เพราะนี่คือโซนอาหาร เดี๋ยวนะมีกลัวก็ไหน โซน item ธรรมดา อันนี้ไม่เกี่ยว
ไอเทม
โอเค8 1 8 8 2 14 8 3 21 8 4 8 8 5 3 5 8 5 3 5 1ทานหนึ่งอัน2 3 4 5ทานหนึ่งอันสามารถเผาของได้สูงสุดคือ8อัน อะไรอีก
ไอรอนแมน
ต่อไปกล่องเก็บของที่ขุดด้วยมือเปล่าและแตกเลย นี่ไง ยังทำไม่ได้ เฮ้ยหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ ตรงนี้เราไปทำอะไรดีนะสลับ ความคิดก็ดีนะ สลับ ต่อไปทำกิ่งไม้เราจะเตรียมไหมฮะ
กินน้ำ ไม่ ไม่กิน ไม่
17อันแล้วก็64พอดีเป๊ะกับ1อันมาตอนไหน มาตอนไหน
มาจาก ที่
อะไรเก็บไป
แปะ
ดูเหมือนเราต้องทำเตาเพิ่มนะ คือเวอร์ชันนี้ผมเพิ่งเล่นมาใหม่แต่ผมก็เล่นแบบโอ้โหชำนาญอย่างกับมืออาชีพ ถามว่าทำไม อ๋อผมเคยเล่น Minecraft PC แล้วผมก็เคยศึกษาการเล่น Minecraft ด้วยตัวเอง8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 4 8เอา6อัน แล้วก็เคยดูพี่แท็กเล่นเป็นบางครั้งบางคราว จนรู้หลักการการเกิดของ monster ขึ้นมา แต่ใน spawn มันเกิดแบบโอ้ เกิดไม่เลือกที ใกล้ไกลไม่สนใจ ใกล้ไกลไล่ให้อะไรอ่ะ แล้วคลิปหนึ่งถ่ายได้โอ้ใกล้จะมืดแล้ว คลิปหนึ่งสามารถถ่ายได้สูงสุดคือ15 ทีไม่ใช่สิ ถ้าเกิดว่าเกิน15 ทีจะเอาลง YouTube ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลย ไปก็รีบแล้ว สวัสดีโมสบายดีไหม
บางทีมา ไม่มีซอมบี้มานะ
ปักจุดหนึ่งตอนลง ได้ไฟแล้วดีใจ เจอ monster ตรงไหนปักไฟตรงนั้นเลย คือผมกลัว monster มาก สู้แบบไม่ลูกศรแล้วมันยากอ่ะมีปัญหาเนี้ยตีสองตัวรวดไม่ได้เหมือนกันนั่นนั่นนั่น นึกว่า spider หรือ Enderman ตรงไหนที่มีค้างคาวก็
มาแล้ว
ไม่ต้องมาหลอก ตรงไหนที่มีค้างคาวก็สื่อให้เห็นว่าตรงนั้นมืดเหมือนได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าตรงไหนมีค้างคาวไม่ใช่ว่าตรงไหนไม่มี monster ก็ไม่มืด อะไรงงความพูดของผมมันสับสน วุ่นวายไปหมดเลย ระวังลาวาตอนนั้นผมตายเกือบตายเพราะลาวา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้การคุยของผม
นี่สวัสดีไปก่อนตรงนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่ามามั่วนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมดแล้วจากรายการ
ท่านผู้ชมอย่าไปฟังคำพูดกันนะ
ต้องฟังผู้ฟิรัส
นั่นบอกชื่อตัวเอง
ผู้ มึงยาไปกับมึงยา
สิ่งที่เราจะทำก็คือลอก
อะไร
1 2 3 4 1 4 2 8 4 3 12 4 5 20ดูมันจะไม่พอนะจะพอแค่ด้านเดียว ก็ลอกด้านบนออก
ชอบมึงเลยชอบกันเลยชอบ
แล้วก็เอาอันนี้ออก
ชอบกันเลยชอบกัน
วางตรงนี้แทน
ชอบ
ตรงนี้
ชอบกันเลยชอบ
นี่คือหลักการการทำอ่ะ
ชอบกัน
อาจจะมี2 ช่วง
ชอบกัน ชอบกัน
สปาวมอนสเตอร์จะมี2ช่วง โอเคใกล้จบแล้ว
ชอบชอบ
สว่างเกินไปก็อาจจะเกิดไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยทุบไฟออก คือมีครั้งหนึ่งอะ ผมเจอประสบการณ์มา เอามาเกิดอีกแล้ว แบบว่าปักไฟตรงมุมสี่มุมอะแต่ ไม่ใช่ปักไฟตรงกลาง มันก็ไปเกิดตรงมุมสี่มุมแทนพอปักไฟตรงมุมสี่มุมมันก็เกิดตรงกลางแทน ก็เอาอย่างนี้แล้วกันปักไฟสี่มุมมันจะได้เกิดตรงกลาง ส่วนตรงกลางก็นั่นแหละ ขุดออก แต่มันจะมืดถึงก็เลยยังไม่ขุดออก ทางออกอยู่ตรงนี้
แม่มันทำไม่ได้
คือว่า Minecraft PE ก็มีวงจรเหมือนกันนะ ในเวอร์ชัน 0.12 แต่ 0.11 เนี่ยนะยังไม่มี
เย่
ออเดอร์
ตรงแรกครับแต่มันยังมันดีนะ
โอ้ลืมไปว่า เอามีเพื่อนมาอีกแล้วคนหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นมืออาชีพ ชีพแบบชีพแปลว่าแขก อีก3 นาที เราก็จะทำโอ้โหเห็นบนพื้นสีเขียวหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เราก็จะทำ
แล้วรู้ยังว่าคุณฮูยาเขาอัปเดตใหม่เป็น 0.11.1
รู้แล้วน่ะ ผมให้คนดูเขาดูหน้าเกมแล้ว
เพราะทีนะว่าเวอร์ชันนี้ผมเข้าไปจอยไม่ได้
มันต้องใช้เน็ต 3G เพราะข้อมูลมันเยอะ
ใช่
เขามีคนบอกอยากได้ 0.10 อ่ะผมว่า 0.12 ดีกว่านะ
มันลงหมอนได้ไง
มี บงมอสได้เลสโตนก็มีแต่นี้ไม่มี มีแค่เบ็ดตกปลา คุณไปดูสิน้องคุณทำอะไร
มันจะเปิดคอมเล่น
เปิดไปนะคุณเด็กอ๋อน้องของคนอายุอยู่ป.1
คอมผมเล่น
ใช่ไหม
อนุบาล2
อนุบาล2อายุประมาณ
4 ขวบ
5เอ้ย
4 ขวบ
เฟอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เชื่อคนโกหก
อ้าวคุณก็รู้นี่เพราะคุณอยู่บ้านเดียวกับมันนี่นะ
โอนบานเดียวกันโอเค
ไม่เล่น
ปักไฟ4ทิศ4 ทาง5ทิศ5ทาง
ไม่เล่น ไม่เล่น
โอเคนี่ก็ความมาดูหน้าตาของสปามอสก็เนื้อขุดเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยแบบนี้ขุดเป็นประมาณนี้ข้างล่างก็มีร่องเอาไว้เตรียมการเทนา อันนี้วาง โอเคยังไม่จบยังไม่จบโคตรจริง ไปเตรียมถังน้ำกันเถอะ เย่ถังน้ำ
แล้วทำไม monster มันไม่เกิดนะ
จะไม่เกิดสิ
ปิดหมวด monster ไว้อยู่อ่ะ
ใช่สิ
ไอ้กาก
กากอะไรอ่ะ อีทางนี้มืดมากเลยแต่เราจะไม่ไป แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูตอนต่อไป
ลงไปเลยไป
ก็ให้กดติดตาม ใครอยากดูตอนต่อไปก็ให้กดติดตามเพราะว่าตอนของผมมันอาจจะไม่เรียงกัน
ไว้เงินจะไหม
ก็สำหรับขอจบการนำเสนอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ